สวัสดีครับผมซันแคมเปอร์แวน ตอนนี้ก็สองทีหยุดไปก่อน หันมาเล่นเป็นรถตู้ แบบแคมปิ้งอะไรประมาณนี้เนาะ camper van หลายคนครับถามว่า บานพับถ้าจะทำเนียนๆแบบผมต้องการโมเทลเดิมอะถามว่าทำเนียนกระจกเดิมอะแล้วมันจะทำยังไงรางไม่หลุดเหรอผมต้องขอบคุณอู่หนึ่งแล้วนะครับที่บอกว่า เวลาเปิดไปกระจกมันชอบหลุด เนาะแล้วแกก็เกริ่นว่าเฮ้ยต้องหาอะไรมามัด เออว่ะผมผมเพิ่งคิดได้ว่ารางมันอ่อนนะต้องขอบคุณแกด้วยแล้วก็ไม่รู้ชื่ออะไรแกทำแกทำอู่สีอ่ะเห็นลง YouTube ไว้เนี่ยครับของผมปกติเขาเปิดกันแค่นี้ใช่ไหม เออแต่ของผมไม่เปิดแค่นี้นี่ของผมบอกว่ากระจกแม่งมีอย่างนี้ทำไมไม่เปิดเป็นป้ายเลยวะ ให้มันเป็นป้ายไปเลยใช่ไหมล่ะเออไหนๆแม่งก็เปิดแล้ว ทำเป็นป้ายไปเลยครับ เออแล้วก็หาป้ายมาติดแล้วก็บาร์ส่วนบาร์นี่ผมกำลังออกแบบว่าผมจะทำเหมือนญี่ปุ่น ผมจะไม่พับ มาแค่ครั้งเดียวนะผมจะเอาเข้าไปแล้วก็ซ่อนไว้ตามโพรงมันจะมีโพรงตามเนี้ย ด้านในอ่ะ โอ้โหมันต่อยอดได้ตั้งเยอะเลยเนี่ยผมทำสองข้างเลยครับเนียนๆงานเนียนๆ ไปหาวิธีแก้เอาเอง <laughs> หลายคนก็อาจจะใช้เป็นหน้าต่างบ้านนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำที่เกาะเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เนาะมันเป็นงานมันเป็นงานสร้าง นะครับอันนี้มันก็จะเป็นป้ายครับสองข้างเป็นป้ายเลย เนาะอันนี้ยังไม่ได้เก็บงานครับเราเก็บงานขอบเป็นสีชมพู ส่วนภายในนะครับอันนี้กึ่นๆไว้เนาะผมจะใช้เป็นไฟเดิม แต่จะจะลอกหลังคาหรือไม่ลอกอันนี้เราคอยดูก่อนว่าใช้เป็นโอเปเปอร์ดีไหมเพราะว่าไฟนี้ผมรู้สึกว่ามัน ถ้าคิดดีๆเนาะเราเอามาแต่งเป็นร้านของเราเนะแต่งแบบใส่ไฟสีเนาะแล้วก็ทำเตียงนอนพับ ผมจะเก็บเตียงนอนเอาแบบซ่อนไว้แถวๆนั้นอ่ะแถวๆใต้ผ้าม่านนั่นอ่ะ เนาะแล้วก็ค่อยดึงออกมาเหมือนญี่ปุ่นเขาทำแล้วก็ ข้างในนี้นะครับข้างในโพรงนี่นะในที่เห็นน็อตเยอะๆข้างๆนี้ก็ จะเก็บไม้เข้าไปแล้วก็ดึงออกมาเป็นเคาน์เตอร์ขายของ นะเที่ยวด้วยขายของด้วย แบตตอนนี้ใช้เป็นแบตบ้านปกติครับ ติดเครื่องชาร์จไว้ด้วยไฟสิบสองโวลต์อินเวอร์เตอร์ห้าร้อยวัตต์ ที อี พี อี ใช้แม่งห้าปียังไม่พังเลยครับโอเคครับ ก็เป็นโมเดลเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากแล้วผมปิดก่อน ดูว่าปิดเป็นยังไงเออ เอ้ย มันก็ มันก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่หรอกแต่ว่าเปิดมือเดียว ครับเนียนครับ เนียน ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่บานพับจริงๆผมว่าจะซ่อนเนาะแต่ว่าผมไม่ได้ซ่อนงานมันเร่งนะครับ ก็เอาเท่านี้ไปก่อน ถึงยังไงจะคืบหน้าไงแล้วผมจะ บอกอีกทีเนาะอันนี้ถือกล้องคนเดียวไงคือว่ายังไม่เต็มสูบเดี๋ยวถ้าทำเสร็จแล้วผมจะ รีวิวให้ดูอีกที ถ้ามันเป็นร้านแล้ว อันนี้ผมใช้เวลาทำอยู่ สองวันเหมือนกันนะ เพราะว่าทำไหนจะเรื่องกาวเรื่องอะไรกว่ามันจะติดเนาะ ผมก็ใช้เป็นกาวกระจกครับ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังไปเนาะ ใช้เป็นกาวติดกระจกนะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ไปซื้อได้เลย ราคาไม่แพงมาก เจ็ดสิบบาท หมดไปหลอดหนึ่งนะครับ ได้สองบาน โอเคครับ ก็ เอ้ย ลืมบอก กระจกผมเปิดได้นะ เปิดได้ปกตินะ ผมทำรางไว้ครับ ราง มันรางกระจกนะครับ ผมทำไว้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ก่อนจบคลิป ผมก็ไม่ได้ทิ้งสองทีนะครับ สองทีก็เล่นเหมือนเดิม เดี๋ยวจะเอามอไซค์ไว้หลังรถ กระจกผมเปิดได้ปกตินะ เออ <laughs> แล้วปกติทุกคนน่าจะต้องทำแบบว่าปิดทึบใช่ไหม ผมไม่ทึบ เพราะว่าผมยังไม่จดภาษีไอ้ ผมไม่ได้ไปทำป้ายใหม่เลย ผมทำยังมีเบาะอยู่ไง ผมก็เลยต้องทำงี้ไปก่อน นี่ครับ เราล็อกยังไง เดี๋ยวเรื่องล็อกเดี๋ยวค่อยมาแก้อีกที น้ำรั่วไหม รั่วดีแหม มันจะไม่รั่วได้ยังไง น้ำรั่วอยู่แล้วครับ แต่อันนั้นไม่ใช่ปัญหาครับ เราค่อยมาแก้กันทีหลัง ปิดปุ๊บ นะ เอ้ย ทางนี้เปิดได้ไหม เปิดได้สิ ให้เปิดให้ดู นี่เปิดได้ครับ เปิดได้ปกติ แต่มันอาจจะแน่นๆหน่อย เนาะ มันก็อาจจะแน่นๆนิดๆ ก็ไม่เป็นไร ว่ากันไป นะครับ อันนี้เปิดมือเดียวมันเปิดยาก โอเคครับ สำหรับงาน camper van ขายของ รถบ้านขายของ ตอนนี้ก็เตรียมของครับ จะมาทำ โอเคครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที เสร็จงานก็ว่ากัน โอเคครับ บ๊ายบาย จบไปที่สายแคมปิ้งนะครับ เดี๋ยวเจอกันรถทำเสร็จ